ไปดูพระครูไก่ครับที่วัด พระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับที่อำเภอธาตุพนมนะฮะที่นั่นเองเนี่ยโอ้โหชาวบ้านไปกันหลักพันเลยทีเดียวครับไปวัดไม่ได้ไปทำบุญนะครับไปต่อแถวเพื่อรับสิ่งที่พระครูไก่จะมอบให้พระครูไก่ถูกหวยครับ
ค่ะ
ครับ
3ใบเต็มๆ18 ล้านบาทนะครับได้เงินเบ็ดเสร็จหลังจากหักค่าภาษีอะไร17 ล้าน8แสนบาทพระครูไก่บอกเงินจำนวนนี้ไม่เก็บสักแดงเดียวครับเอาไว้บริจาคให้หน่วยงานภาครัฐให้วัดให้ประชาชนในพื้นที่ครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณหน้ารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ใครที่ไปเนี่ยก็จะเห็นรูปปั้นตรงนี้ครับ ก็จะเป็นที่กราบสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ภายในพื้นที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเมื่อวานนี้เนืองแน่นไปด้วยผู้คนเลยนะครับหลังจากทราบข่าวทางโซเชียลแล้วครับว่าพระครูไก่ นะครับหรือว่าพระครูพนมปรีชากรเลขานุการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเนี่ยแล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสถูกรางวัลที่1 3ใบเต็มครับโอ้โห18 ล้านบาทนะครับงวดวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการโพสต์ข้อความว่าเป็นทรัพย์ที่เทวดาประทานให้
ค่ะ
มีความประสงค์ที่จะแจกทำบุญเป็นทานสร้างกุศลให้กับทั้งหน่วยงานรัฐเอกชนแล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับพอทราบข่าวแบบนี้ปุ๊บประชาชนก็เดินทางหลั่งไหลกันมาต่างที่ต่างถิ่นในพื้นที่ก็มานอกพื้นที่ก็มาเช่นเดียวกันมารอรับปัจจัยครับท่ามกลางเมื่อวานนี้ก็มีการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และอสม.พยายามจะจัดระเบียบนะครับเพื่อให้มี social distancing บ้างก็ยังดี
เพราะคนเยอะมาก
เยอะจริงๆนะครับก็กวดขันเต็มที่แล้วครับสวมใส่หน้ากากอนามัยต่างๆเนี่ยนะครับ
เยอะจริง
พระครูไก่ชี้แจงผ่านทาง Facebook ส่วนตัวครับบอกว่าปัจจัยที่ได้ในครั้งนี้หลังจากหักภาษีแล้วเนี่ย17 ล้าน8แสนบาทจากเงินที่ได้รางวัล18 ล้านบาท
ครับ
หักภาษีไป200,000นะครับขอมอบคืนสู่สังคมและให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเช่นนะครับพระครูไก่แบ่งออกเป็นเงินอย่างนี้ฮะถวายให้วัดพระธาตุพนม4 ล้านบาทครับ
ค่ะ
ถวายให้โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระธาตุพนม4 ล้านบาทครับแล้วก็แจกจ่ายให้ญาติโยมเป็นเงินขวัญถุงอีก1 ล้าน 5 แสนบาทรวมถึงมอบให้กับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ด้วยนะครับ พระครูไก่ท่านเชื่ออย่างนี้ครับท่านเชื่อว่าทรัพย์ที่ได้ มาจากบุญบารมีของพระองค์ธาตุพนมนั่นเองนะครับรวมถึงท้าวเวสสุวรรณซึ่งญาติโยมมีจิตศรัทธาสร้างถวายเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองครับ
ค่ะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์พระครูไก่บอกว่าก่อนที่ถูกรางวัลที่1เนี่ยได้เดินทางไปกิจนิมนต์ที่แก่งกระเบาที่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารมีแม่ค้าลอตเตอรี่มากราบขอให้ช่วยซื้อ ปกติพระครูไก่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าท่านบอกว่ามันไม่เหมาะสมเป็นสิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ด้วยความสงสารโยมที่มาขายอยากจะช่วยเหลือครับเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยขายได้ยากก็เลยอ่ะซื้อมาหมดเลย3ใบ
อืม
ไม่ได้ดูเลยครับหมายเลขอะไรด้วยซ้ำไป
ครับ
เมื่อพบว่าเอ้าพอหวยออกรางวัลที่1เอ้าถูกรางวัลที่1 ก็ตัดสินใจแบบที่ว่ามาครับไม่ขอเก็บไว้สักบาทเดียวนะครับไม่ขอมาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวขอแบ่งส่วนบริจาคให้กับหน่วยงานรัฐเอกชนองค์กรการกุศลต่างๆวัดวาอารามและประชาชนที่เดินทางมาสักการะบูชาที่วัดพระธาตุพนมนั่นเองนะครับ น่ารักจริงๆนะครับ